อุทกภัยมาแน่นอนก็โลกก็มาแล้วอุทกภัยไม่พอจลาจลอีก มันตั้งแต่เนี้ยมันมาเรื่อยๆอยู่แล้วสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ให้ระวังตั้งแต่ตอนเนี้ย หลังจากวันที่ สามสิบ เป็นต้นไปนะครับผม คนตายใบไม้ร่วง
ยามที่ฝนตกลมมา ความน่ากลัวของโลกเนี่ยจะทวีคูณขึ้นไปอีก
นอกจากโรคภัยจะมีน้ำเข้ามาอีก เรายังมีหวังคือช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปค่ะ
ภาวะโลกร้อนครั้งใหญ่ที่สุด
ภาวะโลกร้อน
สภาวะโลกร้อนหรือว่า global warming นะคะ
โลกร้อนนั้นเกิดขึ้นแล้ว
คุณคิดว่านี่มันแย่พอหรือยัง ไฟป่าแคลิฟอร์เนีย น้ำท่วมจีนในรอบพันปี คลื่นความร้อนทุบสถิติที่ไซบีเรีย ฟ้าผ่าที่อินเดียฆ่าชีวิตกว่า เจ็ดสิบ ราย สิ่งที่คุณได้เห็นนั้นคือสาเหตุที่มาจากภาวะโลกรวนหรือ Climatechange ที่จะส่งผลกระทบต่อโลกขั้นรุนแรง หากอุณหภูมิโลกสูงถึง หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส ปัจจุบันอุณหภูมิโลกเพิ่มแล้ว หนึ่งจุดสอง องศาเซลเซียส อีกไม่กี่อึดใจ เราก็อยู่บนโลกนี้ไม่ได้อีกต่อไปแล้ว ในประเทศไทยเราเริ่มเห็นสัญญาณผิดปกติเล็กๆ นั่นก็คือสภาพอากาศแปรปรวนมากขึ้น จะสังเกตได้จากปกติในเดือนมิถุนายน กำลังจะเข้าหน้าฝน อุณหภูมิจะต้องลดลง แต่ในปีนี้ อากาศกลับร้อนมากกว่าปกติ ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนเมษายน จะเห็นได้ว่าฤดูร้อนยาวนานมากผิดปกติ ด้วยเหตุนี้จะทำให้การจัดสรรทางธรรมชาติผิดเพี้ยน ผลไม้ไทยตามฤดู มังคุด ทุเรียน อ้อย จะออกผลผลิตผิดช่วงเวลา ซึ่งหากปล่อยไปเรื่อยๆ แน่นอนว่าจะต้องมีผลกระทบไปยังโครงสร้างทางเศรษฐกิจในสังคม ผลไม้จะล้นตลาด การส่งออกจะทับซ้อน เกิดการแข่งขันในตลาดที่สูงขึ้น ผลผลิตไม่ได้คุณภาพ และสุดท้ายเกษตรกรไทยจะอดตายในที่สุด ยังไม่รวมผลกระทบอื่นๆ ที่จะขยายเป็นวงกว้าง หากผลผลิตวัตถุดิบธรรมชาติของเรานั้นผิดเพี้ยน ลองนึกง่ายๆ เช่น หากทุเรียนล้นตลาด ราคาทุเรียนก็จะตกลง ลามไปถึงอุตสาหกรรมการแปรรูปทุเรียน วัตถุดิบส่วนอื่นที่นำมาแปรรูป การจ้างแรงงาน ราคาทุกอย่างก็จะต้องตกลงตามเรื่อยๆ มีแต่พังกับพัง มาร่วมรักษาโลกและชีวิตที่มีความสุขไปด้วยกัน เริ่มได้จากตัวคุณ